สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ มีสิ่งเดียวที่เขมรกับลาวมานั่งฝันหวานว่า พี่ใหญ่อย่างจีนจะส่งอาวุธมาช่วยลาวกับเขมรเพื่อยึดประเทศไทยได้ ก็ต้องรอให้จีนต่อเรือรบขึ้นมาในประเทศเขมรเท่านั้น และต้องใช้เวลายาวนานมากกว่าจะเสร็จได้สักลำ และการตั้งฐานยิงขีปนาวุธในเขตทะเลของเขมรก็เป็นพื้นที่โล่งแจ้ง และตั้งระบบป้องกันการถูกทำลายได้ยากมาก หากพี่ใหญ่อย่างจีนส่งฝูงบินมารบกับไทยก็เชื่อได้ว่า จีนคงไม่กล้าทำแบบนั้น เพราะจะเป็นการประกาศสงครามกับชาติที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดในทั่วโลก แต่หากจีนคิดจะส่งเครื่องบินรบมาให้ทหารเขมรขับเอง ก็เชื่อมั่นว่าทหารเขมรคงพาเครื่องบินรบของจีน บินกันตกลงเหวกันระนาว ทำให้จีนนั้นเสียเครื่องบินรบไปฟรีๆหลายลำ และไม่คุ้มค่า การปิดปากเงียบของผู้นำลาว และวางท่าทีเมินเฉย ต่อคำพูดของนายสายสมรชัยสอน ประธานมวยลาวที่ออกมาเข้าข้างมวยเขมร กับการส่งสัญญาณให้กับนักวิชาการลาว ออกมาพูดถึงการต้องการพื้นที่ของสยามกลับไปเป็นของลาวในช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะกับผู้นำเขมรเริ่มเล่นเกม เคลมวัฒนธรรมไทย และฮุนเซนก็ตั้งเป้าหมายในใจเอาไว้ว่า หากยึดแผ่นดินสยามได้ ก็มีข้ออ้างได้ว่าแผ่นดินสยามและวัฒนธรรมต่างๆนั้น ล้วนกำเนิดขึ้นมาจากอารยธรรมเขมรทั้งสิ้น และคนเขมรก็ต้องการยึดทั้งหมดกลับมาคืนให้กับประเทศเขมร ในขณะที่ผู้นำลาวก็ฝันหวานว่าอารยธรรมและพื้นที่ภาคอีสานของสยามทั้งหมดก็ล้วนเคยเป็นของประเทศลาวมาก่อน และอาจถึงเวลาที่ลาวจะยึดทั้งหมดกลับคืนมาเป็นพื้นที่การปกครองแบบคอมมิวนิสต์ลาว มันจึงกลายเป็นสาเหตุสำคัญที่มีนัยยะที่น่าสนใจอย่างยิ่งว่า เหตุใดประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศ ถึงได้กล้าหาญขนาดนี้ และใช้กีฬากุนขแมร์อุปโลกโลกขึ้นมา ในช่วงเวลานี้ และไม่ได้สนใจเคารพกฎกติกาสากลของใครหน้าไหนทั้งสิ้น ซีเกมยังไม่เริ่มขึ้นเขมรเริ่มเกมก่อกวนด้วยการเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดซีเกม กีฬาพื้นบ้านอัปยศ และห่วยแตกที่สุดจากไทยในราคาแสนแพง นี่จึงมองว่าผู้นำเขมรกำลังเล่นเกมอะไรต่อแผ่นดินสยาม กับกีฬาห่วยๆที่อาเซียนมองว่าเป็นกีฬาที่ต่ำทรามที่สุดตั้งแต่มีการจัดซีเกมขึ้นมา และตามมาด้วยประธานมวยลาวที่กล้าแสดงความโง่ของตนเองมาว่า โบกตอคือต้นแบบของมวยไทย ทั้งที่โบกตอเป็นเพียงการละเล่น กีฬาออกกำลังกายเท่านั้นที่ยูเนสโกเขาบันทึกเอาไว้ และมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยกับกุนขแมร์กีฬาที่ทั่วโลกไม่เคยรู้จัก แต่ฮุนเซนกลับกล้าบังอาจเอากฎกติกาของมวยไทยของอิฟมา มาใช้แบบหน้าตาเฉย นี่คือเจตนาและเป้าหมายที่แท้จริงที่เขมรกับลาวต้องการให้ไทยสร้างความขัดแย้งกันขึ้นมากับกลุ่มประเทศอาเซียน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทาง Facebook ของคุณเดชานฤนาถได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับสีจิ้นผิง คนไทยขายชาติ และรักประเทศจีน และเพื่อนบ้านข้างบ้านไทย อาจไม่ชอบสิ่งนี้ มีการคาดการณ์ว่า ภายในปีนี้กองทัพไทยจะได้เครื่องยิงปืนใหญ่ อัตราจร M777A1 จากสหรัฐอเมริกาถึง 12 ชุด ว่ากันว่าในสงครามยูเครนกับรัสเซีย ปืนใหญ่ M777A1 สหรัฐอเมริกาได้ส่งไปให้กับยูเครนแค่เพียง 6 ชุด เท่านั้น และมันสามารถทำให้กองทัพรัสเซียเละเป็นโจ๊กเลยทีเดียว มันสามารถทำลายรถถัง ยานหุ้มเกราะ รวมกันได้มากกว่าถึง 1,200 คันเลยทีเดียว จากลูกกระสุนที่สหรัฐมอบให้กับยูเครน 3,000 ลูก และยังได้สังหารทหารรับจ้างกลุ่มแวกเนอร์ ให้ละลายไปแทบหมดกองพัน จนกลุ่มแวกเนอร์ต้องเสริมกำลังเข้ามาใหม่ นี่คือความแม่นยำของปืนใหญ่ M777A1 ที่ยิงด้วยวิธีโค้ง และเข้าเป้าแบบ 100% คาดว่าถ้ากองทัพไทยนำมาใช้กับกองทัพเขมรกับกองทัพลาว แค่เพียง 4 ชุด ก็สามารถละลายกองทัพทั้งสองประเทศนี้แบบไม่เหลือซาก การคิดการใหญ่ของนักวิชาการลาว และผู้นำกองทัพลาว กับผู้นำกองทัพเขมร ที่ชี้เป้าเอาเขตพื้นที่ของแผ่นดินสยามมาแบ่งกัน หากได้รับขีปนาวุธ ความเร็วเหนือเสียงที่ได้จากจีน ที่คาดว่าจะยิงจากฐานที่ตั้งในเขตทะเลที่เขมร ที่ดาวเทียมสหรัฐอเมริกาตรวจเจอ มีเป้าหมายยิงมาลงที่กรุงเทพ และภาคตะวันออกของไทย มันจึงเป็นเรื่องง่ายมาก หากจะยึดเอาแผ่นดินสยามจากอาวุธของมหาอำนาจจีน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ปัจจุบันกองทัพไทยได้ร่วมกันกับกองทัพเกาหลีใต้ ได้ทดสอบการส่งดาวเทียมตรวจหาฐานที่ตั้งขีปนาวุธ ที่เป็นภัยคุกคามประเทศจำนวนหลายดวง และมีโดรนตรวจหาที่ตั้งฐานปล่อยขีปนาวุธในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้สำเร็จแล้ว แถมมีโดรนขนาดใหญ่ที่หลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ที่สามารถบินได้ยาวนาน ติดต่อกันได้ถึง 30 ชั่วโมง พร้อมติดตั้งขีปนาวุธอานุภาพทำลายล้างสูง พร้อมยิงได้อีก 2 ลูก รวมไปถึงฝูงบินขับไล่จำนวนหลายลำ รวมไปถึงโดรนทำลายเรือรบในเขตน้ำตื้นอย่างอ่าวไทยที่ติดกับฐานทัพเขมร ที่พร้อมจะจมเรือรบขนาดเล็กและขนาดกลางได้ทั้งหมด เพราะเชื่อว่าเรือดำน้ำจีนและ เรือรบจีนจะไม่สามารถวิ่งผ่านเข้าสู่น่านน้ำมหาสมุทรแปซิฟิกลงมาเขตน่านน้ำของอินโดจีนได้ เพราะที่นั่นนั้น มีทั้งฐานทัพเรือจากสหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนามรอป้องกันอยู่ และลายล้อม ถูกปิดด้วยเรือรบของชาติพันธมิตรทุกด้าน ด้วยภูมิศาสตร์ทางประเทศที่แผ่นดินสยามได้มา จึงมีความปลอดภัยต่อการรุกรานของชาติมหาอำนาจอย่างยิ่ง เพราะทั้งสหรัฐอเมริกายุโรปและจีนไม่สามารถส่งเรือรบของตนเองเข้ามาสู่น่านน้ำของประเทศไทยได้ทั้งสองทาง เพราะต้องผ่านการป้องกันน่านน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดทุกด้าน ข้อความทั้งหมดจากคุณเดชานฤนาถ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ยังแปลกใจว่าทำไมเขมรพยายามไม่พูดถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง สตอรี่แบบนี้เป็นจุดขายดึงดูดการท่องเที่ยวได้ เหมือนอิสราเอลพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิว ดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวไปชมมากมาย ชมไปน้ำตาไหลไป เหมือนพยายามลืมไม่ยอมรับความจริง ถ้าคิดถึงเขมรตอนนี้น่ะคือคิดถึงแต่นครวัดกับตึกทองทองของมันที่โพสต์บ่อยๆ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า โง่ครับ เอาแต่ของคนอื่นมาอวด ของตัวเองน่ะมีไม่เคยเอ่ยถึง คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ดูเหมือนพวกเขาไม่รู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำ แถมจะรู้ไหมว่านายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนั้น อยู่ในกลุ่มคนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เผลอๆสักพักน่ะ บอกว่าพลพตเป็นคนไทยที่ปลอมตัวมาแล้ว ไปฆ่าล้างเขมร ทำเป็นเล่นมาถึงขนาดนี้แล้ว อะไรก็เป็นไปได้หมดละ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไปดูไลฟ์ของฮุนเซน เกาหลีเหนือก็ไม่ปาน เลียยันดาก โดนครอบงำหมดแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ประชาชนมันก็อย่างจุดๆๆหมอก็อย่างจุดๆๆคอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า นักศึกษาเขมรที่ได้รับทุนมาเรียนที่ประเทศไทย หรือพวกเขมรที่ไปอยู่เมืองไทย จะเข้าใจดีจนไม่อยากกลับไป และ ระอากับเพื่อนบ้าน ระอากับเพื่อนร่วมประเทศด้วยกันด้วยซ้ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไอ้พวกที่มาทำงานหรือ เรียนหนังสือที่เมืองไทยนี่น่ะตัวดีเลยนะ มีส่วนน้อยมากๆที่ละอายใจต่อการกระทำของเขมร คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าเขมรรู้ตัวมันรับไม่ได้ คนรุ่นใหม่ก็ไม่อยากเปิดใจยอมรับ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์ว่า มันมีอะไรมากกว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ผู้ชายถูกสังหารหมดผู้หญิงอายุมากกว่า22ถูกสังหารเหลือผู้หญิงอายุ 17-22 ปี ลองนึกดูนะครับว่าทหารเวียดที่เป็นคอมมิวนิสต์สมัยนั้นน่ะจะทำยังไงต่อวงเล็บใบ้ให้นิดหนึ่งลัทธิกลืนชาติเหม็นเลยไม่อยากเอ่ยถึง คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าไม่กล้าบอกเพราะเขาเลือกฆ่าคนที่มีความรู้คนฉลาดคนไม่มีความรู้ไม่ฆ่า ถ้าบอกไปก็เท่ากับว่าตอนนี้เหลือแต่คนที่มีความรู้น้อยนิดเต็มประเทศเลยนะ คงอายมั้งที่จะโดนตราหน้ามีแต่คนง่าวเต็มเมือง มันคงลืมคิดว่าถ้ายอมรับจริงๆน่ะต่างประเทศก็จะให้ความช่วยเหลือในด้านของการท่องเที่ยว พอการศึกษาก็จะเอามาพัฒนาประเทศไทยได้เยอะแต่ไม่กล้า นี่แหละเลยอยู่แต่ในกะลา คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าเพราะเขาต้องให้เครดิตไทยไง ที่เปิดศูนย์ที่เขาอีด่างและที่อื่นๆอีกมากมายซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์ว่าแนะนำให้มันจัดการกับ กองกระดูกให้หมดแล้วทำอนุสาวรีย์อนุสรณ์สถานยังจะดีกว่าหลายๆที่ทำงานน่ะเขาก็ทำกัน มันดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มา ระลึกได้แค่เปิดใจยอมรับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อความจากกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ